ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม โดยโค้ชเช่ฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ จริงไหมบรูโน่โกรธแมนยูเซ็นแข้งเป้าหมายไม่ได้สักที โดยกันนี้นะผมสื่อดังตีข่าวนะฮะบรูโน่เฟอร์นันเดสจอมทัพเลือดฝอยทองไม่ปลื้มนะผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราที่ไม่รักษาสัญญาที่ให้เอาไว้ว่าจะมีการทุ่มเงินเพื่อจะเสริมแกร่งโดยหวังจะเห็นทีมเทียบชั้นแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายนะผมทีมแข้งเป้าหมายของเราก็เล็งไว้แต่แห้วเรียบอาวุธ โดยกันที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสของการทีมชาติโปรตุเกสของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวมาว่าทั้งโกรธและก็ผิดหวังนะฮะที่ตนเองเหมือนถูกหักหลังจากทัพปีศาจแดงจากกรณีที่ต้นสังกัดนั้นพลาดเซ็นสัญญานักเตะเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของ The Transfer Window นะฮะรายงานพอดแคสต์เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะในประเทศอังกฤษ โดยกันนี้ทางเรดเดวิลนั้นตกเป็นข่าวหนาหูเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการสัญญากับทางเจดอนซานโชปีกตัวเก่งจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบแรกนั้นนอกจากนี้โอเล่ กันนาโซชานั้นกุนซือปีศาจแดงยังหมายตาแจ็คกิริชมิดฟิลด์กัปตันทีมแอสตันวิลล่ารวมทั้งความพยายามจะซื้อเซนเตอร์แบ็กเพื่อมาอุดช่องโหว่ของเกมรับ กันนั้นนะผมหลังจากที่คว้าดอนนี่ฟันเดอร์บิกมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณราวนะผม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทแมนยูของเราก็คาดหวังจะคว้าซานโชมาเสริมแกร่งต่อทันทีแต่ติดเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะให้ดอร์ทมุนด์นั้นลดค่าตัวที่ตั้งเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์หรือประมาณราว สี่พันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทลงมาสักหน่อยนะฮะแต่สุดท้ายก็กินแห้วไปตามระเบียบส่วนเป้าหมายอื่นนั้นก็ไม่ได้เข้ามาร่วมก๊วนอีกต่างหากนอกจากนี้นะผมจอมทัพเลือดฝอยทองนั้นยังคงคาดหวังว่าจะได้เห็นนักเตะคุณภาพชั้นยอดเข้ามาเล่นในโรงละครแห่งความฝันซึ่งจะทำให้ทางปีศาจแดงนั้นสามารถที่จะก้าวขึ้นมาแข่งขันกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็หงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นจนได้นะฮะและนั่นทำให้แมนยูของเราดูเหมือนจะยังอยู่ห่างไกลจากการลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยก่อนหน้านี้ The Athletic นะผมสื่อดังของโลกนั้นตีข่าวมาว่าเฟอร์นันเดสระเบิดอารมณ์อย่างรุนแรงภายในห้องแต่งตัวในช่วงที่พักครึ่งอของเกมแรกนะผมที่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะไปหนึ่งต่อหก แถมอารมณ์ของพี่แกนะผมยิ่งโกรธรุนแรงเป็นทวีคูณนะฮะเมื่อทางโซชานั้นตัดสินใจเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังอีกต่างหากโอ้โหนะเป็นแต่ว่างานนี้บรูโน่เฟอร์นันเดสก็มีความหงุดหงิดแล้วก็ปวดหัวแล้วก็อึดอัดเหลือเกินนะฮะที่โดนทางแก๊งเอ็ดเวิร์ดนะผมหักหลังนะฮะไม่ยอมเอานักเตะดีๆเข้ามาสักคนเดียว เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เดมเบเล่ซ้อมพิเศษตามคำสั่งคูมันแล้ว โดยกันที่ทางอุสมานเดมเบเล่ต้องลงซ้อมพิเศษตามคำสั่งของเทรนเนอร์โรนัลโคมันนะฮะแบบไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นักหลังผู้เล่นคนอื่นได้หยุดพัก โดยกันนี้ทางอุสมานเดมเบเล่แนวรุกชาวฝรั่งเศสของชางบาร์เซโลนา ต้องลงซ้อมพิเศษช่วงสัปดาห์ก่อนตามคำสั่งของโรนัลโคมันเทรนเนอร์ชาวดัตช์โดยมีรายงานระบุเลยว่าไม่ได้เป็นไปตามความสมัครใจของแข้งวัยสามปีรายนี้แต่อย่างใดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยกันนี้ทางเดมเบเล่นะผมยังไม่มีส่วนร่วมในทีมของคูมันในฤดูกาลนี้ก่อนที่เทรนเนอร์ชาวดัตช์จะออกคำสั่งให้แนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ลงซ้อมพิเศษเพื่อเรียกความฟิตหลังจากมีอาการบาดเจ็บยาวก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมรายอื่นที่ไม่ติดทีมชาติอังกฤษต่างได้วันหยุดพักเพิ่ม สี่ วันเขาพลาดการลงซ้อมในวันจันทร์ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนจะถูกสั่งให้กลับมาซ้อมในวันรุ่งขึ้นแบบไม่เป็นไปตามความสมัครใจของนักเตะเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งแนวรุกวัย สาม ปีรายนี้นะผมไม่มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเขาถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด มีประวัติการบาดเจ็บรวมทั้ง เจ็ด ครั้ง ลงเล่นกับบาร์เซโลนา เจ็ดสิบสี่ เกม ยิงไปทั้งหมด สิบเก้า ประตู และทำไปอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์ โดยตามการรายงานนะผมระบุเลยว่าเดมเบเล่เนี่ยไม่สบอารมณ์เลยนะฮะหลังถูกสโมสรปิดกั้นในโอกาสการย้ายไปเล่นกับแมนยูด้วยสัญญายืมตัวเนื่องจากทีมอาซูกาน่านั้นต้องการขายขาดเช่านั่นเองเป็นว่างานนี้เดมเบเล่เริ่มมีอาการไม่พอใจกันแล้วนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าที่ไม่พอใจนี้เพราะว่าไม่อยากอยู่กับบาร์เซโลนาซะแล้วหรือว่าไม่พอใจที่โค้ชกันแน่นะฮะต้องรอลุ้นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สมอลลิ่งแฮปปี้กลับโรม่าครั้งนี้ยกทีมแกร่งกว่าปีก่อน โดยกันนี้ทางคริส สมอลลิ่งนะผมเปิดใจมาว่าเขานี่มีความสุขมากเลยนะที่ย้ายกลับโรม่ากันอีกครั้งหลังเคยมาเล่นให้กับทีมหมาป่าด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยกันนี้ทางคริส สมอลลิ่งนะผมกองหลังชาวอังกฤษเปิดตัวฐานะนักเตะใหม่ของทางโรม่าอีกรอบนะฮะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเปิดใจมาว่าเขามีความสุขมากเลยนะที่ได้กลับมาเล่นให้กับทีมเจาโรรอสซี่อีกครั้งพร้อมระบุทีมหมาป่ากรุงโรมแข็งแกร่งกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยตามการรายงานข่าวจากลากาเซต้าเดโรสปอร์ต โดยเขาได้บอกเลยว่าผมเนี่ยมีความสุขมากเลยนะที่ได้กลับมาที่นี่ ผมเชื่อมั่นมาว่าปีนี้ทีมแข็งแกร่งขึ้นเนื่องจากประสบการณ์ที่ได้รับจากฤดูกาลที่แล้วผมแทบจะรอการเริ่มต้นไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกถึงความสุขที่บริสุทธิ์เมื่อผมมาถึงผมไม่เคยรู้สึกถึงความรักจากแฟนๆแบบนี้ผมต้องการคืนความรักนี้ด้วยการคว้าโทรฟี่แชมป์ ผมคิดว่าโรมนั้นมีหนึ่งในกัปตันทีมที่ดีที่สุดในโลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเอดินเชโกเป็นหนึ่งในนั้นผมต้องการเป็นผู้นำทั้งในและก็นอกสนามเช่นเดียวกับที่ผมทำในฤดูกาลที่แล้วและตั้งใจเรียนรู้ภาษาอิตาเลียนนั่นเอง ผมเนี่ยอยากจะย้อนความสุขในฤดูกาลที่แล้วกับทีมนี้และก็โค้ชคนนี้เมืองนี้น่าอยู่เป็นอย่างมากเลยนะการเจรจากินเวลายาวนานและเจ็บปวดแต่ผมรู้สึกขอบคุณโรม่าที่ทำให้ผมอยู่ที่นี่และผมต้องการตอบแทนความไว้วางใจนั้นกับพวกเขา ครั้งหนึ่งที่ตริกอเลียผมเนี่ยพบกับทางกีโดเฟียกาและก็ไรอันฟินกินมันเป็นความสุขที่ได้พบกันกับเจ้าของคนใหม่พวกเขารู้ถึงปรากฏการณ์ของพวกเขา แม้ว่าในวันอื่นๆพวกเขาเนี่ยจะติดตามนะฮะการฝึกซ้อมด้วยก็ตามทีพวกเขาทำให้เรานั้นรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันและเหมือนกับครอบครัวจริง มันเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งในอาชีพของผมที่ได้เห็นเจ้าของใกล้ชิดกับทีมอดีตกองหลังของแมนยูคนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ทางสมอลลิงคนนี้ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยก็โชคดีโชคดีก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เหมือนเรากำลังหล่นทอมสันรับผิดหวังการเสริมทัพของทางปีศาจแดง โดยกันที่ฟิลทอมสันนะผมตำนานลิเวอร์พูลได้กล่าวมาว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเลยนะกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตามการรายงานจากเมโทรนั่นเอง โดยทีมปีศาจแดงจัดการคว้าตัวเอดิสันคาวานี่อลิกเตลเลสฟาคุนโดเปเยสตรี และก็อาบัตตราโอเล่ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์โดยอดีตโค้ชหงแดงนี่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่า ผมผิดหวังเล็กน้อยกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาเล่นทุ่มเททุกอย่างไปที่การคว้าตัวจาดอนซันโชเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่ยอมย้ายทีมอย่างแน่นอนจากนั้นแมนยูก็คว้าเอาสี่นักเตะใหม่มาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะสำหรับผมแล้วดูแล้วเนี่ยมันสิ้นหวังซะเหลือเกินอ่านะผมทอมสันคนนี้ก็ได้กล่าวถึงแมนยูของเราแบบนี้กันเลย เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เชียเรอร์คอมเมนต์ถึงแมนยูหลังออกสตาร์ทซีซั่นนี้สุดย่ำแย่ โดยงานนี้ทางอารันเชียเรอร์ดาวยิงระดับตำนานของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดออกมาคอมเมนต์ถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมผู้ดีหลังออกสตาร์ทสุดย่ำแย่ในซีซั่นนี้ โดยงานนี้ทางอารันเชียเรอร์นะผมกองหน้าระดับตำนานของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดออกมาคอมเมนต์ถึงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังออกสตาร์ทได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้จากการรายงานของ The Athletic นะฮะสื่อชื่อดังนั่นเอง เป็นที่เข้าใจกันว่ายอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ภายใต้การนำทีมของนฤอมโอเล่กันนาโซชาทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นี้หลังนำทีมออกสตาร์ทเกมลีกด้วยการพุ่งชนความปราชัยถึงสองครั้งซึ่งรวมถึงเกมนัดล่าสุดที่เปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดพ่ายแพ้ให้กับไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งต่อหกจนยอดรวมเสียไปถึงสิบเอ็ดประตูเข้าไปแล้ว โดยล่าสุดทางอารันเชียเลอร์นะผมออกมากล่าวมาว่าด้วยความสัตย์จริงนะผมไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาเนี่ยแมนยูคนนี้จะก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งแชมป์อะไรอยู่แล้วผมคิดว่าพวกเขาคงจะลุ้นแย่งพื้นที่ในสี่อันดับแรกเช่นเคยแต่ถ้าดูจากตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะถอยหลัง อย่าง สาม เกมแรกที่พวกเขาลงเล่นโดยเฉพาะเกมแรกที่พบกับทางคริสตัลพาเลซมันดูสิ้นหวังเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งเกมต่อไปไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ก็ใช่ว่าพวกเขาจะคว้าชัยชนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยโชคดีเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะทีมคู่แข่งยิงชนเสาและคานถึง ห้า ครั้ง และเกมที่ สาม กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้น คุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่คุณเลย พวกเขาไม่มีข้อโต้แย้งอะไรทั้งนั้น มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าที่เหลืออยู่ผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนนะ พวกเขาย่ำแย่มาตั้งแต่เหลือ สิบเอ็ด คนแล้ว นี่ก็เป็นคำพูดของทางอารันเชียเลอร์นะผมคอมเมนต์ถึงแมนยูของเราใน สาม เกมรอบแรกนะฮะที่ผ่านมาก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะผมสาวกผี แล้วก็แฟนๆผีช่วยเชียร์พวกเขากันด้วยนะฮะให้กำลังใจกับผีแดงกันเยอะๆก็แล้วกันครับงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ